เช้าแรกกับการกลับมาอยู่บ้านทุกคนตื่นแล้ว วันนี้จะไปเที่ยว หนูไปอาบน้ำก่อนนะ ทุกคนไม่ต้องเสียใจนะ หนูยังมีขึ้นตึกอยู่นะทุกคน <laughs> หนูยังไม่ได้เรียนจบ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปขึ้นตึกเหมือนเดิม หนูไปอาบน้ำก่อนเด้อ มาแต่งหน้ากันเถอะทุกคน มอยส์เจอไรเซอร์ทุกคนไปเจอกันที่รถเลยนะ โอเคปะเค ไปค่ะทุกคน go to ระยอง 8:37 ค่ะ เดี๋ยวจะไปรับป้าป้าด้วยนะคะ วันนี้มากับแม่ค่ะ <laughs> 10:36 แล้วทุกคนถึง3ย่านแล้วไปกันต่อ จะถึงแล้วทุกคนก็เลยมาแวะกินข้าวก่อน มากับป้าป้านะคะ มากับแม่ด้วยค่ะ มากับป้าป้า ถึงแล้วนะคะทุกคนวันนี้หนูตั้งใจจะมาทำสวยเพราะว่าหลังจากที่กลับมาจากฝึกงานแล้วแก้มเริ่มออก ถึงแล้วทุกคนที่อานิกาคลินิกค่ะ หนูเลือกที่นี่นะคะ แอร์เย็นมากทุกคน เข้ามาตากแอร์ก่อน เข้ามาข้างในคลินิกแล้วนะคะทุกคน วันนี้จะมาทำอะไร หนูขอคิดก่อนละกัน โอ้ แก้มอ้วนที่สุดในโลกเลย
ก็จะมีจริงๆมีแก้มส่วนบนที่เป็นหน้าแก้ม แล้วก็มีแก้มข้างล่าง เนาะวันนี้เราจะน่าจะต้องสลายไขมันทั้งแก้มสองจุด
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวฉีดโบท็อกซ์ลิปหน้าไปด้วยนะคะ โอเค กลัวเจ็บไหม
ไม่กลัวค่ะ
เออ เลิศ ได้ได้ โบท็อกซ์ที่จะฉีดในวันนี้นะคะ จะเป็นของเกาหลีนะคะยี่ห้อโฮเจลวันนี้เราจะฉีดในส่วนของลิปหน้ากัน
นี่แหละค่ะ คือเคล็ดลับที่ทุกคนถามหาว่าทำยังไงให้หน้าเรียว วันนี้หนูมาเฉลยแล้วค่ะ
เสร็จแล้วหนึ่งข้างค่ะครึ่งทาง
ครึ่งทางเองเหรอคะ
ไม่เจ็บเลยนะคะทุกคน ขนาดคนที่กลัวเข็มแบบหนูอะเวลาฉีดยาร้องไห้อะยังฉีดได้
ฟินนะเนี่ย พออินฟินเลยค่ะ เสร็จแล้ว บ๊ายบาย เสร็จแล้วครับพี่ๆ หนูจะกลายเป็นชิปมังในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วกลับบ้านดีกว่า กลับจันทบุรีกัน ทุกคนหลังจากที่หนูไปฉีดหน้ามาครบ 14 วันแล้วค่ะ ผลลัพธ์มันจึ้งนะ อือหือ แล้วคือบวมแค่ตอนออกจากร้านค่ะ มาถึงบ้านคือไม่บวมเลย แล้วมีคนถามหนูว่า ผอมจัง กินอะไรเหรอทำไมผอมจัง หนูไม่ได้ผอมลงนะคะทุกคน หนูไปจิ้มหน้ามา พลังมันจึ้งมากเลยนะ พลังแฟตอะทุกคน ต้องไปลองนะคะ หนูเลือกอานิกาค่ะ บริการดี ดุจดั่งญาติมิตร อุ้ยดูดิ ดูดิ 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 จึ้งอ่ะ